สวัสดีครับ เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงในช่องเวียง channel นะครับวันนี้ก็เป็น อีกคลิปคลิปหนึ่งที่ ได้สมเด็จ หักชำรุดสองท่อนมานำเสนอนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระเนื้อหามวลสารนี้ เป็นพระผิวสองชั้นนะครับองค์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะ ใช้มา สมบุกสมบันนะครับคือเป็นพระที่หักเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับ ก็จะเป็นพระค่อนข้างจะ มีผิวสองชั้นเนื้อหา มวลสารก็ อย่างฟอร์มวัดระฆังครับเป็นพระผิว เนื้อนุ่มๆครับนี่เป็นพระค่อนข้างจะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนื้อองค์ช่วงที่ ช่วง ช่วงอกนะครับเนี่ยในช่วงอกกับช่วง เศียรพระนะครับนี่ ก็จะมี